สวัสดีครับกลับมาติดตามการรายงานข่าวจากที่นี่ลูกทุ่งกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้มีเรื่องราวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ต้องบอกว่ามีแฟนคลับมาให้กำลังใจจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าห้างแตกกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งเลือดใหม่สำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค200สมัยที่ล่าสุดเซ็นสัญญาเข้าเป็นศิลปินเต็มตัวภายใต้สังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดโดยเมื่อวันที่14สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับกรุงเทพมหานครไรอัลเองก็ได้ไปโชว์พลังเสียงให้กับแม่ๆได้ติดตามฟังกันเรียกว่างานนี้ห้างแตกอีกตามเคยครับโดยภายในงานนะครับมีแม่ๆแฟนคลับมาร่วมชมการร้องเพลงของไรอัลกันเป็นจำนวนมากเลยทั้งชั้น1และก็ชั้น2เต็มไปด้วยผู้คนจริงๆนะครับเรียกว่าห้างแตกกันเลยทีเดียวหลังจากเสร็จงานแล้วไรอัลกาจบัณฑิตเองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นพร้อมข้อความระบุนะครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ถึงแฟชั่นไอแลนด์นะครับหวังว่าทุกท่านที่มาจะได้รับความสุขกลับบ้านกันไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณผู้จัดขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับพบกันงานหน้านะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิตโดยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาไรอัลกาจบัณฑิตเองก็ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2565 ด้วยจากสมาคมสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วยครับ ทั้งนี้ไรอัลกาจบัณฑิตนะครับล่าสุดก็ได้ส่งผลงานเพลงที่ 2 ชื่อเพลงว่าฉันรักเพลงลูกทุ่งที่เพิ่งจะทะลุ 1 ล้านวิวภายใน 6 วันเท่านั้นแถมยังติดเทรนด์มาแรงบน YouTube ต่อเนื่องอีกด้วยครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากเพลงรักเก่าข้างกองฟางที่ทะลุ 3 ล้านวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนับว่าเป็นศิลปินที่มาพร้อมครบทุกอย่างเลยแม่ๆแฟนคลับสามารถติดตามเป็นกำลังใจและก็ฟังผลงานเพลงรักเก่าข้างกองฟางรวมถึงฉันรักเพลงลูกทุ่งได้ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ